แผลที่สามนะครับ แผลที่สามคือมีเสียงดังขอกขอกขอกอยู่ในคอ นึกออกใช่ไหมครับมีเสียงดังขอกขอกขอกอยู่ในคอเราต้องรู้กันว่าเสียงนี้เกิดมาจากอะไรเสียงนี้เกิดจากมีน้ำเข้าไปอยู่ในหลอดลม นะครับเสียงนี้เกิดจากมีน้ำเข้าไปอยู่ในหลอดลมเราจะเห็นนะเวลาเราอ้าปากไก่ตรงที่มันจะเป็น เป็นคอดอกนั่นแหละครับตรงนั้นเป็นปากหลอดลม คราวนี้มีน้ำเข้าไปอยู่ในนั้นเวลาไก่หายใจมันก็เลยมีเสียงคอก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  คราวนี้เราต้องรู้ก่อนว่า เสียงนี้มันเกิดขึ้นมาได้จากขึ้นมายังไงคือมีน้ำเข้าไปอยู่ในนั้นใช่ไหมครับ คราวนี้สาเหตุที่มีน้ำเข้าไปอยู่ในนั้นล่ะนะ ไก่เนี่ยเวลาเราตีกันเนี่ยนะครับเขาโดนตีคอเยอะ เวลาออกมาเนี่ย การให้น้ำการป้อนน้ำให้ไก่ต้องระวังนะครับอย่ารีบป้อนต้องป้อนทีละนิดนะครับนี่คือปากไก่ อ้าปากอย่ายกตั้งอย่างนี้นะครับให้ยกอย่างนี้แล้วก็หยดลงไปที่ปากล่างนะแล้วน้ำจะค่อยๆไหลลงไปเอง นะให้ระวังเรื่องการป้อนน้ำผมคิดว่าเกิดจากการป้อนน้ำเนี่ยเปอร์เซ็นต์สูงมากเลยนะครับ เปอร์เซ็นต์สูงมากเลยเกิดจากการป้อนน้ำของมือน้ำเองนี่แหละ นะครับ ส่วนกรณีที่ออกมาแล้วมันดังออกมาจากข้างในเลยนะครับคือไก่แต่กรณีนี้จะเจอน้อยกว่าคือไก่เนี่ย ตีเราโดนตีเยอะใช่ไหมครับก็เลยทำให้เลือดหรือว่าอะไรเนี่ยไหลลงไปในกระเดือกเป็นไปได้ นะไก่เขากลืนน้ำลายไม่สะดวกมีน้ำลายมีเลือดเนี่ยกลืนลงไปในนั้นเดี๋ยวจะพูดถึงวิธีแก้นะครับ กลืนลงไปนั้นก็ทำให้เกิดเสียงคอกคอกคอกได้ แล้วก็การปั่นคอนะก็ทำให้เกิดเสียงคอคอคอกนี้ขึ้นมาได้นะไก่โดนตีคออยู่แล้วเราออกมาบางคนนะขนไก่เนี่ยเราต้องรีดน้ำให้หมดนะขนปั่นคอต้องรีดน้ำให้หมดแล้วเอาใส่เข้าไปแล้วก็ปั่น ปั่นแล้วดึงออกมานะครับการปั่นคอนะพูดถึงการปั่นคอเลยการปั่นคอที่ผิดนะมีวิธีผมเห็นหลายคนทำนี่เป็นเรื่องจริงนะ ดึง บีบน้ำออกให้แห้งนะครับบางคนเอาใส่เข้าไปในคอนะแล้วเอาไปขัดนึกออกใช่ไหมครับได้ยินเสียงบางคนเห็นไก่มีเสียงคอกคอกคอกหรือว่าบางคน เป็นนิสัยอยู่แล้วเอาไปขัดเอาไปเอาไปถูเอาไปถูอย่างเงี้ยเมื่อขนไก่เปียกถูนะครับแล้วไก่ก็หายใจไม่สะดวกอยู่แล้ว นะก็ทำให้น้ำเข้าไปได้เวลาการปั่นคอไก่นะครับเพียงเราเอาขนไก่ใส่เข้าไปนะแล้วหมุน หมุนเพื่อให้เสลดหรือว่าน้ำลายหรือว่าเลือดเนี่ยติดอยู่ที่ขนไก่แล้วก็ดึงขึ้นมา แล้วก็บีบออกเท่านั้นเองนะครับ เมื่อเมื่อรู้ถึงสาเหตุแล้วนะครับเราก็ เพื่อนๆก็ ก็พยายามนะมันอยู่ที่เราอะนะครับการการป้อนน้ำการอะไรพวกนี้มันอยู่ที่เราการป้อนยาก็เหมือนกัน นะครับยาบางทีเรากรอกใส่เยอะเกินไปนะครับถ้าใครใช้ยาใช้เป็นสลิงและใช้ใช้ยางจะดีกว่านะครับ เพราะยามันเหนียว ยิ่งไก่โดนตีคอเจ็บแล้วด้วยเรากรอกลงไปอย่างเงี้ย เรากรอกไวเกินไปก็ไปเข้าหลอดลมได้ในการกรอกไก่บางทีไก่ไม่ได้โดนตีคอนะก็มีเสียงดังบางคนให้น้ำไก่อยู่ที่บ้านอ่ะ อาบน้ำไก่ป้อนน้ำก็เกิดเสียงดังได้นะผมจะบอกวิธีอย่างนี้นี่ปากไก่นะครับ ให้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 เราบีบเบาๆให้น้ำลงไปที่ปากล่างแล้วมันจะไหลลงไปเองนะมันจะไหลผ่านกระเดือกลงไปเองกระเดือกอยู่ตรงกลางนะไม่ใช่ยกขึ้นมาอย่างนี้แล้วก็กรอกเข้าไปอย่างนี้นะครับหรือว่าอย่างนี้แล้วก็บีบแรงนะน้ำมันพุ่งตรงเข้าไปที่กระเดือกเลย ก็เป็นหวัดได้นะครับน้ำเข้าไปในกระเดือกสักพักนึงเดี๋ยวไก่มันจะเป็นหวัดได้นะถ้าเราทำทุกวันทุกวัน คราวนี้ วิธีแก้แผลนี้นะครับวิธีแก้ก็คือ ปล่อยไก่เดินนะครับไม่ว่าจะเกิดจากเราบีบน้ำใส่หรือเราหรือไก่ไปตีมาข้างในแล้วดังออกมามีเสลดอยู่ในคอปล่อยให้ไก่เดินนะครับเดี๋ยวไก่จะจามออกมาเอง นะครับเราทำอะไรไม่ได้เพราะน้ำอยู่ในหลอดลมนึกออกใช่ไหมครับบางคนพยายามจะเอาขนไก่เข้าไปปั่นเพื่อเอาเสียงนี่มันออกมามันเป็นไปไม่ได้เพราะขนไก่เราปั่นที่คอ นะครับแต่ว่าน้ำมันอยู่ในกระเดือก นึกออกใช่ไหมครับเราต้องปั่นบางคนปั่นปั่นจะเอามันออกมามันไม่ได้บางคนกรอกน้ำเข้าไปเพื่อให้มันล้างกลิ่นนี้ออกไปล้างเสียงนี้ออกไปมันทำไม่ได้นะครับเมื่อเรารู้ถึงต้นเหตุแล้วอ่ะเราก็จะรู้ว่าแก้ยังไงนะปล่อยให้ไก่เดินเดี๋ยวไก่จะจามออกมาเองบางตัวสังหลายคนสังเกตเห็นไหมครับบางคนไม่ชอบปล่อยไก่เดินอ่ะ ทำน้ำไก่ก็ให้ไก่อยู่กับตัวเรานั่นแหละนะให้ไก่อยู่กับตัวเราเอานอนเอาอะไรเช็ดเขาอยู่นั่นแหละปล่อยไก่เดินบ้างนะครับเขาจะ จามออกมาเอง สังเกตไหมครับถ้าบางคนที่เคยเจอแผลนี้คนที่ให้น้ำบ่อยๆแล้วเอ๊ะมันก็ดังอยู่ทำไมพอเราเข้าไปปล่อยในสังเวียนตีไปตีมาเอาออกมาเสียงมันหายไปนะครับเพราะไก่ตอนเขาตีกันเขาเตะกันเขาสาดกันเขาอาจจะสำลักออกมา เขาอาจจะจามออกมาแล้ว นะครับเขาก็เอาน้ำออกมาแล้วพอออกมาข้างนอกเราไปกรอกน้ำผิดเราเป็นคนไปเติมน้ำเข้าไปในกระเดือกเขาอีกนะครับวิธีแก้คือปล่อยให้ไก่เดินถึงไม่ใช่กรณีไก่โดน โดนน้ำเข้าไปในกระเดือกนะควรจะปล่อยให้ไก่เดินบ้างนะครับช่วงพักช่วงพักยกเนี่ยถ้าไก่นอนอิ่มอะไรอิ่มแล้วก่อนจะเช็ดน้ำควรจะปล่อยให้ไก่เดินนะไก่เขาจะได้สะบัดตัวเขาปวดเมื่อยตรงไหนเขาอะไรตรงไหนเขาจะสะบัดตัว นะครับแล้วก็เขาก็จะ ถ้ามีน้ำอยู่ในกระเดือกเนี่ยเขาก็จะสลัดออกมานะครับบางทีเขาอาจจะไม่สนุกหูเขาโดนตีหูเขาก็จะสะบัดหัว นะเพื่อนๆก็จะเห็นมันก็จะเป็นการคลายตัวของเขาด้วย นะครับคลิปนี้คือแผลคอนะครับ กรณีโดนตีเป็นคอเป็นแมคโครอ่ะเดี๋ยวผมย้อนกลับไปไม่รู้ผมพูดหรือยังกรณีไขคางนะครับไม่ไม่ต้องเย็บปิดนะครับเอาไว้อย่างนั้นได้เลย ปล่อยเข้าไปชนได้เลยนะครับไม่ไม่ต้องเย็บปิด อ่าก็พูดไปสามแผลหมด